โอเค
แบรนด์ใช่ว่า brand am เหรอไม่ใช่
ครับใช่ใช่ครับชามัง
แบรนด์ โอเคไหมคะ
เออ
5 4 3เอาที่เปิดตัว brand am ของชามังค่ะ
เปิดตัว เปิดตัวแบรนด์ Charmant ครับผมจริงๆแบรนด์นี้อยู่คู่กับ โลกนี้มานานมากๆแล้วนะครับแล้วก็จะมีขายในทั่วหลายประเทศเลยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราใช้วัสดุไทเทเนียมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ในเครื่องมือแพทย์ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะครับก็เป็นแบรนด์ Charmant เป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็มีการร่วมมือกับทางหอแว่นนะครับแล้วก็ผมก็เลยได้มีโอกาสก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวของ
ค่ะ
Charmant กับหอแว่นด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นแว่นที่เบาสบายใส่ได้กับทุกสไตล์ใส่ใน daily life ชีวิตประจำวันได้หมดเลย
อืมเรียกว่าตรงใจเราเลยแว่นบอกความง่าย
นะฮะ จริงๆเป็นคนที่ใส่แว่นมาตั้งแต่เด็กเลยเพราะเป็นคนสายตาสั้นนะเพราะฉะนั้นก็ผูกพันกับการใส่แว่น
ๆอ่า
ถึงแม้ว่าทำเลสิกไปแล้วแต่ยังเป็นคนติดการใส่แว่นอยู่เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือน ส่วนหนึ่งของแฟชั่นไปแล้วอะบางทีเราอาจจะไม่ใช่คนที่แบบเรามีปัญหาเรื่องสายตาแต่ว่าเราอาจจะซื้อแว่นที่เราชอบเฟรมแบบนั้นทรงแบบนี้แล้วก็มาตัดแว่นแบบแค่ตัดแสงเฉยๆแล้วเอามาใช้ก็ได้หรือว่าจริงๆแล้วในของ Charmant เนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ทำให้แว่นเขาเบาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีการดีไซน์ขาซึ่งทำให้ไม่บีบขมับบีบหลังหูไม่บีบขมับแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันหนักจนกดทับสันจมูกเรามากจนเกินไปอย่างเงี้ยแล้วก็ในฐานะคนที่แบบเป็นคนใส่แว่นตั้งแต่เด็กบอกเลยว่าแบรนด์นี้แบบรู้สึกใส่แล้วเบาสบายเหมือนไม่ได้ใส่เลย
อ่า
เรื่องดีไซน์ล่ะคะสวยถูกใจไหมเท่เก๋
ดีไซน์มีเยอะมากครับมีหลายรูปแบบมากมีหลายๆเพศหลายๆวัยด้วยนะฮะจริงๆอยากให้ทุกคนเข้าไป ลองดูลองไซส์ดูลองเฟรมดูนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีวางจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะฮะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนไปลอง Charmant ดูรับรองว่าจะติดใจมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแว่นกันแดดนี่เขาบอกว่าเท่มากๆแว่นกันแดดเท่มากผมชอบมากๆแว่นกันแดดของ Charmant นะครับแว่นสายตาก็มีหลายเฟรมหลายแบบมากหลายดีไซน์มากจริงๆลูกค้ามีให้เลือกไปเยอะผมเลือกไปเกือบหมดเลยอะ เอาไปหมดเลยหลายเฟรมมากเลย
ไม่ได้ว่ามันสำคัญมากการเลือกแว่นที่ให้เข้ากับทรงหน้าหรือเปล่า
สำคัญครับสำคัญผมก็ไม่ใช่ว่าทุกทรงจะรอดนะผมก็ต้องมีทรงที่เรารู้สึกใส่แล้วหนึ่งคือมั่นใจสองคือเข้ากับรูปหน้าสามคือโอเคแหละทันสมัยดีไซน์สวยด้วย
อ่า
อืมอ่ะฝากแล้วกันครับฝากแล้วกัน Charmant
ฝากครับณเดชน์ครับ
ได้ครับฝากด้วยนะครับสำหรับแว่น Charmant นะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตาหรือแว่นกันแดดตอนนี้ทุกคนสามารถที่จะไปหาซื้อแบรนด์ Charmant ได้แล้วรับรองว่าใส่แล้วจะรู้สึกว่าเบาสบายเปลี่ยนได้ทุกลุคเปลี่ยนได้ทุกวัยแน่นอน
อืม อ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่ามีอะไรที่เดชไม่รอดมีด้วยเหรอเดช
ฮะ
มีแต่ที่
เออมีที่ไม่
อะไรที่เราไม่รอด
ไม่รอดก็มีนะหลายๆทรงก็ไม่รอดนะฮะบางทรงก็ไม่รอดก็ ต้องดูแบบอะไรที่แบบเราชอบเรารู้สึกสบายใจใส่แล้วมั่นใจว่าหล่อแน่ๆอะไรเงี้ยก็จะเลือก
อืม
เฟรมแบบนั้นกรอบแบบ
แต่เขาบอกว่าเราหล่ออยู่แล้วนะ
เออก็ไม่ทุกวันนะฮะ ตื่นมาขี้หูขี้ตามาก็ไม่ไหวอะไรเงี้ย
ไอ้ล่าสุดไปที่อะไรไปทำอะไรนะแช่น้ำแข็งอะไรนะ
อ่าก็มีโอกาสได้ไปแช่เขาเรียกว่าเป็นไอซ์บาธเนาะแบบ
แข็ง ครับ
0 องศาอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีแบบไปกับเพื่อนด้วยไปแบบไปนั่งฟังแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ประโยชน์ของมันแล้วก็แบบข้อที่ควรระมัดระวังมีการเรียนรู้ข้อมูลกันก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปลงทำจริงๆแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญที่คอยอยู่ดูแลตลอดเวลา
อ่า จริงๆมันช่วยอะไรอะ
ตอนนั้นคือเราทำมันช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
เออช่วยอะไรนะเดชน์
จริงๆมันช่วยเรื่องของหนึ่งก็คือป้องกันการอักเสบใช่ไหมครับหนึ่งก็คือเรื่องของสภาวะจิตใจเรื่องของโฟกัสในเหมือนสมาธิอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยที่เน้นชัดเลยคือเขาพูดถึงเรื่อง brown fat ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เมื่อไหร่ที่เราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มหายไป
ครับ อ่า
แต่ว่ามันมีการวิจัยบอกว่าการแช่ในอุณหภูมิแบบนี้ประมาณ2นาที
ช่วยชะลอ
เราจะทำให้ตัว brown fat เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็คงอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นคือเราไปเรียนเรื่องของการระบบหายใจแบบ
อืม
Wim Hof ด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นความรู้ใหม่แล้วก็เราก็เล่นกีฬาเนอะสุขภาพอะไรเงี้ยเราก็ให้ความสำคัญด้วยในส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยการได้ไปเรียนรู้อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนอนหลับสบายขึ้น ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นอะไรเงี้ยครับผมมีโฟกัสมากขึ้น
อันนี้ไม่ได้มีปัญหาก่อนไปทำใช่ไหมคะแต่
เออ
ไม่มีครับไม่มีครับจริงๆแล้วมันเป็นแบบทุกคนสามารถที่จะทำได้แต่ว่า
แค่อยาก ลองดู
รอดได้
ก็อยู่ในความดูแลของคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะจะไปนั่งทำเองที่บ้านอะไรเงี้ยบางทีก็อันตรายเหมือนกันบางคนแช่ๆไปลุกขึ้นมาไม่ได้บางคน
อ่าใช่ชา
สลบไปเลยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง
ณเดชน์ไปรู้จักศาสตร์นี้ได้ยังไงอะคะ
อืม
จริงๆมีมานานมากนะครับเรื่องของการแช่ตัวไอซ์บาธอะไรพวกเนี้ยนักกีฬาส่วนใหญ่เขาจะใช้กันพวกแบบนักกีฬามืออาชีพอะไรเงี้ยฮะเขาจะใช้กันแต่ว่าหลังๆมาก็คงจะมีคนที่แบบ นำมาใช้กับคนธรรมดามากขึ้นคนที่รักการออกกำลังกายรักสุขภาพคนที่ไม่อยากให้มีการฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นหลังจากการออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เหมือนกัน
อืม อืม อ่ะไม่ได้เตือนหน่อยแล้วกันหลายคนถ้าเกิดแบบไปแช่เองขึ้นมาจะยุ่งนะระวัง
อืม
ก็ อย่าไปแช่เองเดี๋ยวนี้หลายคนอาจจะเห็นตามพวก IG ตาม Reel ตาม TikTok อะไรเงี้ยที่คนไปแช่พวกน้ำแข็งเนี่ยเยอะก็อย่างน้อยก็ถ้าจะแช่อะไรก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนที่แบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่รอบๆด้วยก็น่าจะปลอดภัยดีเพราะว่าแต่ละคนร่างกายเราไม่รู้ข้างในเป็นเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางคนอาจจะดูแข็งแรงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะน็อกเอาท์ก็ได้เงี้ย
อืม อืมเอา
ถ้าถามหนึ่งนาทีตอนลงถังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
เออ
พี่เอ้ยอยากขึ้นแต่30วิแรกแล้ว
มันยังไงมันยังไงลงถัง
ฮะ มัน
มัน
คือมันเย็นมากจนคือมันเย็นมากมันเย็นมากจนเรารู้สึกว่าเรารับไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ผู้เชี่ยวชาญเขาก็มาข้างๆแล้วเขาก็แบบให้ควบคุมลมหายใจเพราะเวลาเราถึงจุดๆนั้นเนี่ยโฟกัสเราจะแตกพล่านเลยเราจะไม่มีสมาธิแต่ว่าพอเรากลับมาที่ลมหายใจจริงๆมันก็มีกึ่งความเป็น
อ่า
พระพุทธศาสนาอยู่นะ มันก็คุมลมหายใจเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มอยู่ได้ลงไปครั้งที่สองก็สบายแล้วไม่กลัวแล้ว
อืม
เพราะ
เป็นการฝึกตัวเองด้วยใช่ไหมคะเอาชนะใจตัวเองอะไรอย่าง
ฮะ
เอาชนะ
เงี้ยเหรอ
มันก็เอาชนะใจตัวเองด้วยมันก็
ใจตัวเอง
ใช่จริงๆมันเป็นเรื่องของการที่แบบเราอยู่กับลมหายใจเราอยู่กับณขณะ moment นั้นอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้น
อ่ะ อ่ะเมื่อกี้ถามเรื่องออกกำลังกาย
นะฮะ
ยายาเขาบอกว่าเขาทำกับเราไม่ได้เรื่องนี้เรื่องเดียว
อ๋อโอเค
อืม
วิ่งก็ความเร็วคน
คนละ
ละแบบใช่ไหมฮะวิธีการฝึกก็คนละแบบน้องเขาจะชอบวิ่งวิ่งแล้วก็หยุดเดินวิ่งแล้วหยุดเดินเราก็แบบพยายามที่จะวิ่งแล้วหยุดเดินเหมือนเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราอาจจะไปกดดันเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะรู้สึกกดดันเวลาที่เราต้องมาคือเราเป็นคนที่วิ่งเป็นปกติอยู่แล้วเขาก็จะรู้อะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่าแบบเฮ้ยเธออย่ามาพะวงกับเราเลยอะไรเงี้ยเธอไปวิ่งของเธอเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันจะวิ่งของฉันเองอะไรเงี้ยเราก็อยากอยู่ใกล้แฟนอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีก็อาจจะรู้สึกกดดันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า เออหรือเราต้องซอฟต์ลง
แต่ก็
เราต้อง
ไม่บางทีเวลาผมไปออกกำลังกายกันผมอาจจะมีแบบเราก็อยากให้เขาแบบ ฮึดฮึดหรือสู้ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบทำไมฮึดทำไม
อ่า
ไม่ต้องฮึด <laughs> อะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาบ่นบ่อยเหรอ
ไม่บ่อยคือแบบอย่างเช่นแบบ แบบเราก็อยากให้เหมือนกับเวลาเราเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมมาพี่มาไปต่อไปต่อ
อ่า มาเร็ว
อะไรเงี้ยเราก็ต้องปล่อยเป็นหน้าที่เทรนเนอร์เราอย่าไปพูดเองไม่ได้
จริงๆเรามีวิธีการแบบว่า
<laughs> ไม่มี
บิวเอา
ไม่มีผมก็แบบตรงๆเลยมาที่รักสู้มามาต่อเอาอย่างนี้อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ นั่งอย่างนี้อย่าไปบอกให้เทรนเนอร์บอก
เออ
แล้วที่รักสู้ไหมคะ
เคยอ่ะ
ฮะ
ที่รักพูดไหม
ที่รัก สู้ด้วยตาเลยครับผม
เออ
เคยทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้จริงๆไหมคะ
เออเพราะ
คือไม่มันไม่ใช่การทะเลาะแบบทะเลาะไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นแค่แบบการแบบ
บทเออ
บ่นๆกันแบบแกล้งกันแบบ เขาเรียกอะไรแบบ
คือ
เออ รำคาญกันมากกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละเออ
อืม
อืม
คือไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะไม่ได้มีอะไรรุนแรงเลยไม่ใช่
แบบนี้แฟน
อืม
อะไรมากแค่แบบ เราอาจจะอยู่คนละเลเวลกับเขาเราเลยคิดว่าเขาอาจจะแบบ ไหวเท่าเราแต่จริงๆแล้วเราไม่ลืมคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ค่อยได้แบบว่ามีโอกาสได้ออกกำลังกายมากนะเราก็ควรที่จะค่อยๆ หาวิธีพูดค่อยๆ soft อะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรประมาณ
อ่ะอย่างที่อย่าง
แล้วมีอะไรที่ทำด้วยกันแล้วแบบ happy ที่สุดอันเนี้ยไม่ต้องตีกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินฮะ
กิน
เพราะแต่ว่าของกินก็ทะเลาะกันอยู่ดีครับเขาก็แย่งกันอยู่ดีฮะ
ทะเลาะกันอยู่ดี
ครับ
เออ
<laughs>
คือมีได้ทุกอย่าง
เวลาไปเที่ยวมั้งครับเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบถ้า plan ด้วยกันลงตัวด้วยกันทุกอย่างก็ happy อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆพองอนแล้วใครง้อใครอะฮะ
เออ ก็ผมสิครับ
อ่า
ไอ้จริงๆณเดชน์เป็นคนง้อยังไงต้องเสียงยังไงเสียงสองเสียงสาม
ไม่ครับก็ขอโทษก็อะไรอย่างเงี้ยฮะก็บอกขอโทษอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่พูดแล้วไม่เอาเดี๋ยวไปทำงี้ก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แสดง
พอเสียงอ่อนปุ๊บเขาใจอ่อนเลยไหม
ใจอ่อนแล้วไม่เขาไม่ได้โกรธเขาไม่ได้งอนอะไรหรอกครับเขาก็แค่แบบ ทำให้เรารู้ว่า แบบไหนที่เขาแบบชอบแบบไหนที่เขาแบบไม่โอเคเวลาเรากดดันเขาอะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นคนเอาใจแฟนเหมือนกันนะคะ
ฮะเป็นคนกดดันฮะ
เอ้า
ยิ่งเรื่องออกกำลังกายผมจะเป็นคนแบบ
สตริกมาก
จริงจังจนเกินไปอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบเราต้องสู้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีก็ใช้ไม่ได้กับทุกคนอะไรเงี้ย
อืม
เรียกว่าเรามันเลือดนักสู้
ก็ต้องดู เรามาเลื่อนนักสู้เกินไปครับผม
เรื่องนักสู้
ไอเราก็ออกกำลังกายบ่อยซะด้วยอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าทางคุณญาญ่าเขาก็แบบ
มาวุ่นเลย
ทำงานเยอะอะไรเงี้ยบางทีออกกำลังกายทีเขาก็อยากจะออกในแบบที่เขารู้สึกว่าเขาพอใจระดับนี้แล้วอะไรเงี้ยแต่ความกดดันที่เราใส่ไปให้เขาอาจจะมากจนเกินไป
เออ อืม
แบบนี้แฟนไม่อยู่อยู่ต่างประเทศ
กลับมาแล้วฮะ
น้องกันแล้วเหรออ๋อลงรูปนี้
เขากลับมาแล้ว
อ่ะอ่ะถึงล่าสุดที่ไปดูแลคุณพ่อญาญ่าเพื่อน
ดูแลคุณพ่อญาญ่า
อ๋อก็คือก็อย่างที่ทราบกันดีว่าญาญ่ากับคุณแม่ของเขาก็ไป ต่างประเทศนะแล้วก็ผมก็ว่างพอดีด้วยอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้แบบไปร่วมกินข้าวกับคุณพ่อกับเพื่อนๆของเขาด้วย
ๆจริงๆได้รู้สึกไงที่คนมองว่าทำหน้าที่ว่าที่ลูกเขย
เออผมว่าก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับผมหรือว่าบางทีจะว่าเราก็แบ่งเวลาให้กับคุณพ่อของญาญ่าด้วยอะไรเงี้ยครับผมคือเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอเขาบ่อยๆเนาะเพราะเขาก็อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม เออ
บางทีเขามานี่เขาก็ อยากจะมีแบบผมก็อยากจะมีสักวันหนึ่งที่แบบว่าไปทำกิจกรรมกับเขาอะไรเงี้ยครับผม
อืมจริงรู้สึกไงหลายคนแซวคำนี้ว่าที่ลูกเขย
ก็ไม่เขินนะก็แบบก็ความจริงอ่ะ
ชินหรือยังอ่า
ผมก็แบบเต็มที่อะไรเงี้ย
เออ
แล้วพ่อตา
ช่วยดูแลยังไงบ้างคะ
อ่า
เออไม่นะครับก็อย่างมากวันนั้นผมก็จองร้านอาหารให้ไปเลทซะด้วยรถติด
เอา
ตามไปอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ คือทุกคนรอเรา
กินข้าว ก็ทุกคนรอแต่เขาก็ happy กันครับเขาก็กินข้าวอะไรกันไปก่อนเลยครับ
พ่อตาใจดีไหม
ชิวๆครับผู้ชาย
พ่อตาใจดี
ใจดีไหมครับ
ใจดีครับใจดีมากครับใจดีมากใจดีมากแต่ถ้ามีอะไรตรงๆเขาก็พูดเขาเป็นคนพูดตรงๆครับ
อืม อืมอ่ะรอบนี้พ่อตาว่าไงบ้างคะ
ก็ happy ครับก็ กินหอยนางรมไป48ตัวฮะ
อืม
ถ้าเขาบอกว่าขอฉลองวันเกิด
วันเกิด
อืม
อะไรเงี้ย
คือโดบหนักเลย
ก็โดบหนักโดบหนัก
อันนี้เราหรือพ่อคะ
คุณพ่อครับคุณพ่อ
แล้วเพื่อนๆคุณพ่อมีแซวไหมคะว่าอุ๊ยวันนี้พาแบบว่าที่เขย
ว่าที่ลูกเขยมา
ว่าที่ลูกเขยมาด้วย
ไม่ครับไม่ครับทุกคนรู้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจได้เจอ เพื่อนท่านหนึ่งที่ผมไม่เคยเจอด้วยอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับสนุกดีครับ
อืม
อืม
happy กัน
มิตร
ยาย่าว่าไงบ้างมาดูแลแทน
ก็เขาก็แบบขอบคุณนะที่แบบว่าแบ่งเวลาไปแบบว่า แบบไปดูแลคุณพ่ออะไรเงี้ย
อืม
เอาเรื่องที่
เรียกว่า หน้าที่ของลูกเขยไม่ขาดตกบกพร่อง
ลูกเขยไม่บอกขัดอ่า
จริงๆจะว่าก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราพอเรามีเวลาเราก็แบ่งแบบว่าช่วยดูแลอะไรเงี้ยคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็ happy ครับมันไม่ใช่แบบว่าการเรากระทำแบบที่เรามีความพยายามที่จะทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะทำให้อะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่เขาก็รักเราเอ็นดูเราด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อยากทำอยู่แล้ว อ่ะสุดท้ายในเรื่องของเรือนหอตกลงได้ที่หรือยังคะ
เออมีแล้วครับมีแล้วครับกำลังคุยเรื่องราคากันอยู่
อืม อย่างยาย่าบอกว่าคุณณเดชน์คือเป็นเศรษฐีที่ดินหาไม่
ก็เป็นคนที่แบบถ้าจะซื้ออะไรก็หาแบบหาไปเรื่อยอะไรเงี้ยเราคุยกับพวกเซลล์พวกอะไรเงี้ยเยอะอะไรตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็
ซื้อเก่ง อืม
เราเลือกที่ที่เราทั้งคู่ชื่นชอบ
อืมตกลงเอาในเมืองหรือป่าเขาหรือทะเลคะ
นะฮะเรา ก็คงคิดว่า น่าจะอยู่ในเมืองนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องทำงานอะเนาะใช่ไหมแต่ว่าเราน้องน้องก็มีที่ต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยผมก็มีด้วยอะไรเงี้ยที่เขายงเขาใหญ่อะไรเงี้ยเผื่ออนาคตน้ำท่วมกรุงเทพจะไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็ต้องไปอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าเรือนหอก็น่าจะอยู่ในกรุงเทพแหละครับ
ชีวิตเอง อืม เออ อืมตอนนี้คือรอดูตีราคา
ครับผมกำลังคุยเรื่องราคาคุยเรื่องอะไรกันสัญญากันอยู่ใช่
เตรียมไว้กี่ร้อยล้านคะ
อ่ะ
โอ้ไม่ถึงหรอกพี่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเอาแบบพอแบบสมควรอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ที่ตรงนี้ถูกใจยังไงคะเด็ก
ก็
สวยหรือ
คือมันก็เป็นที่ที่เป็นหมู่บ้านใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นที่ดิน แล้วเราก็เป็นคนที่อยากจะสร้างบ้านกันเองอยู่เราไม่ได้อยากไปซื้อหมู่บ้านจัดสรรที่แบบสร้างทุกอย่างมาให้แล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ก็จะมีดีไซน์ในการทำบ้านของเราเราก็เลยไปซื้อหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านอาจจะมีความเก่านิดนึงแต่ก็ยังมีผู้คนอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็คงจะไป ทุบหลังเก่าทิ้งสร้างใหม่อะไรขึ้นโครงสร้างใหม่อะไรเงี้ย
อืมเริ่มออกแบบหรือยังคะเดช
ยังเลยครับยังเลยก็มีแต่แบบ direct IG หากันและกันว่าแบบชอบแบบนี้อยากได้ครัวแบบนี้อยากได้พื้นแบบนี้อะไรเงี้ยผมชอบแบบนี้อะไรเงี้ยยังอยู่ในขั้นตอนของแบบการแบบ ไอเดียหาแนวทางอะไรเงี้ยอยู่
อ่ะแต่หลายคู่ทะเลาะกันเรื่องกับเจ้านู้นเอานี่
เออ
อืมผมว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะในอนาคตนะเรื่องที่แบบ ชอบกระเบื้องแบบนั้นชอบสีพื้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยเออ
อ่ะเออจริงๆมีคนเตือนไหมเรื่องนี้
เออ
หรือคิดไปแล้วต้องมี
มีครับแต่ พี่หมากนี่ก็ไม่เห็นมีเลยฮะ
เอ
เออ
อ
แต่ย่าเขา
เออ
แต่เขายอมคิมทุกอย่าง
ก็บอกว่า
เออเขายอมหมด
ไง
เออแต่เขาก็เป็นคนแบบอะไรก็ได้สบายๆใช่ไหมครับอืม
ไง เออ
แล้วเราล่ะคะคู่เราจะว่าจะ
ผมก็ประมาณนั้นนะถ้าสมมติแต่ว่าเท่าที่ส่งกันไปกันมาเท่าที่ดูไอเดียคือเราม
คล้ายีกัน
vision ตรงกัน
เห็นย่าบอกว่าชอบสถาปนิกพวกแบบอะไรแบบแนวเดียวกันหมดเลย
ใช่ใช่ใช่เป็นคนชอบแนวเดียวกันอะไรเงี้ย
อืม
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 เรียกว่าสบายละ
ใช่สบายสบายพี่
สบายแล้วไม่ตีกันแล้ว
ไม่มีไม่มี
สบาย แล้วก็ไม่ได้อยากแบบอยู่แบบหรูหราอะไรแบบ
อืม
แพงหลังใหญ่อะไรเงี้ยเอาแบบง่ายๆครับผม
พอสมควร
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคค่
โอเคคร
ค่
ะ
ับ
ครับ
ะ
ครับ